ครับ สวัสดีครับ วันนี้ท่านเตรียมพร้อมกับการแก้ปัญหา บุตรหลานของท่านติดเกม ปิดเทอมนะครับ แล้วก็ติดเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ ความพร้อมในเรื่องของการแก้ไขก็คือ มาตรการการเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการ ในตอนนี้ก็คือในวันที่หนึ่งกรกฎาคม จะได้มีการเรียนทางออนไลน์นะครับ ผมมั่นใจว่าในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของการเรียนทางออนไลน์ คงประสิทธิผลที่ได้คงจะไม่ได้เต็มที่อย่างมากก็ได้ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ผมขอแนะนำนะครับ ให้ท่านผู้ปกครองหรือว่าผู้ที่มีบุตรหลาน ซึ่งวันนี้เกิดปัญหามากก็คือลูกอยู่กับบ้านเล่นแต่เกมติดแต่อินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่สนใจในการเรียนนะครับ วันนี้ถ้าท่านได้เอ่อเข้าไปดูใน เอ่อ YouTube หรือว่าใน Facebook ของผมในชื่อของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ USB ท่านก็จะเห็นว่ามันจะมีสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีไว้เพื่อสามารถแก้ปัญหาเด็กติดเกมติดอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่สนใจในการเรียน แล้วก็สามารถทบทวนบทเรียนที่เด็กของท่านห่างเหินจากการเรียนรู้มานาน จากการปิดเทอม หรือว่าจากการที่ติดอินเทอร์เน็ตนะครับ วันนี้หากท่านผู้ปกครองท่านใดมีความสนใจหรืออยากให้บุตรหลานของท่านกลับมาสนใจในการเรียน โปรดติดต่อ ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า สาม สอง สาม หก สี่ พี่ชัยยุทธครับ สวัสดีครับ